โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย เสนอ ห้องเรียนออนไลน์ กิจกรรมสร้างสรรค์จากวัสดุธรรมชาติ ชั้นอนุบาลปีที่สาม จัดทำโดยคุณครูนงนุชช่วยเรือง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยค่านิยมไทยค่ะ เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ก่อนจะเรียนกันนะคะลูกเรามาฟังเพลงกันก่อนค่ะ เพลงค่านิยมไทย สิบสอง ประการค่ะ
ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ฉันเป็นคนไทย ฉันภูมิใจในความเป็นไทย คนไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ คนไทยมีมารยาทดี และ คนไทยส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ ว้าว น่าเรียนรู้มากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ วันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ฉันเป็นคนไทย สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ฉันเป็นคนไทย สิ่งที่แสดงให้เห็นความเป็นไทย เช่น ธงชาติไทย ภาษาพูด ศาสนา ตัวหนังสือ และการแต่งกายนั่นเองค่ะ ฉันภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยนะคะเด็กๆ วันที่สอง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ฉันภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ฉันภูมิใจในความเป็นไทย ที่มีวันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ เป็นสิ่งที่เราคนไทยทุกคนต้องภูมิใจมากๆนะคะ วันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คนไทยมีภาษาไทย เป็นภาษาประจำชาติ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ คนไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ มีวัฒนธรรมประเพณีประจำชาติ และท้องถิ่นมากมายค่ะ และวัฒนธรรมของไทยเรา ก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ต้องอนุรักษ์กันไว้นะคะเด็กๆ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คนไทยมีมารยาทดีค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ คนไทยมีมารยาทดี มีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจ มีวินัย และที่สำคัญมีความกตัญญูนั่นเองค่ะ ชุมชนของเรามีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน แต่เราคนไทยสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เพราะว่าเราทุกคนเป็นคนไทยนั่นเองค่ะ วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คนไทยส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ คนไทยส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ โดยมีพระมหากษัตริย์ไทยทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนาในประเทศไทย ศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ทุกคนต้องช่วยกันดูแล รักษาสิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ากันด้วยนะคะ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะลูก คุณครูก็มีนิทานเรื่องค่านิยม สิบสอง ประการมาฝาก มารับชมกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
การ์ตูนคุณธรรมค่านิยม สิบสอง ประการ ณ บ้านหลังหนึ่ง มีพ่อแม่และสองพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกัน พี่คนโตชื่อต้นกล้า และน้องคนเล็กชื่อแก้วตา ทุกๆวันทั้งสองพี่น้องจะมีกิจวัตรประจำวันคือ ในตอนเช้าต้นกล้าจะเป็นคนที่ตื่นขึ้นมาก่อนน้องแก้วตา เพราะต้องช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้านให้น่าอยู่ หลังจากที่ช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว ต้นกล้าจึงไปอาบน้ำและแต่งตัว พร้อมปลุกแก้วตาให้ตื่นไปอาบน้ำอีกด้วย เมื่อแต่งตัวกันเสร็จแล้ว ทั้งสองก็มาทานอาหารเช้าพร้อมกัน โดยวันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก ทั้งสองจึงตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะจะได้เจอเพื่อนๆ จากนั้นทั้งสองจึงเดินทางไปโรงเรียนโดยมีคุณพ่อไปส่ง เมื่อถึงโรงเรียนแล้ว ทั้งสองก็ยกมือไหว้คุณพ่อ และเดินเข้าโรงเรียนไป ที่หน้าโรงเรียนจะมีพระพุทธรูปประจำโรงเรียนประดิษฐานอยู่ ทุกๆครั้งที่เดินผ่าน ต้นกล้าก็จะบอกให้แก้วตาไหว้พระด้วยเช่นกัน เมื่อเดินผ่านองค์พระพุทธรูปมาแล้ว ก็จะเจอคุณครูยืนต้อนรับนักเรียน ก่อนที่ทั้งสองจะเดินผ่าน ทั้งสองก็จะยกมือไหว้เพื่อทำความเคารพ หลังจากเดินผ่านคุณครูไปไม่นาน แก้วตาก็นึกขึ้นได้ว่า ลืมนำเงินมา ดังนั้นพี่ต้นกล้าจึงตัดสินใจแบ่งเงินของตัวเองให้น้องไป เพื่อที่แก้วตาจะได้มีเงินติดตัวสามารถซื้อขนมกินได้ จากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกันเข้าแถวเคารพธงชาติตอนแปดโมงเช้า หลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จแล้ว ก็แยกย้ายเข้าชั้นเรียน โดยพี่ต้นกล้าอยู่ชั้นป หนึ่ง ส่วนน้องแก้วตาอยู่อนุบาลสอง ทั้งสองจึงได้เรียนกันคนละห้อง ต้นกล้ามาถึงในห้องแล้ว ก็ได้พูดคุยทักทายเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน เพราะต่างคนก็ไม่ได้เจอกันมานาน และวันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก ก่อนเริ่มเรียนจึงมีการเลือกหัวหน้าห้องใหม่ และต้นกล้าก็ลงสมัครเป็นหัวหน้าห้องด้วย หลังจากเพื่อนๆโหวตหัวหน้าห้องกันเสร็จแล้ว ปรากฏว่าต้นกล้าได้เป็นหัวหน้าห้อง จากนั้นนักเรียนก็แยกย้ายกันนั่งที่ประจำของตัวเอง และเริ่มเรียนกัน โดยต้นกล้าตั้งใจเรียนและมีส่วนร่วม ยกมือขึ้นเมื่อคุณครูถามคำถาม ทำให้คุณครูชื่นชมต้นกล้า เพราะมีความรู้และกล้าแสดงออก ถึงเวลาพักกลางวัน เมื่อต้นกล้าทานข้าวเสร็จ จึงไปเข้าห้องน้ำ ปรากฏว่าเจอรุ่นพี่ที่นั่งเล่นการพนันอยู่ มีรุ่นพี่คนหนึ่งชวนต้นกล้าเล่นด้วยกัน แต่ต้นกล้าปฏิเสธไป เพราะพ่อเคยสอนว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี จากนั้นต้นกล้าก็รีบเดินกลับห้องเรียนเพื่อไปเรียนต่อ หลังเลิกเรียนเมื่อถึงเวลากลับบ้านก็มีฝนตกลงมา ต้นกล้าจึงกางร่มและเดินไปรับน้องเพื่อออกไปนอกโรงเรียน ขณะที่เดินอยู่ ทั้งสองสังเกตเห็นขยะตกอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งสองจึงช่วยกันเก็บขยะและนำไปทิ้งลงถัง จากนั้นจึงเดินต่อไปที่หน้าโรงเรียน ที่หน้าโรงเรียนมีร้านขายขนมอยู่มากมาย น้องแก้วตาจึงอยากกินขนมมาก แต่พี่ต้นกล้าก็บอกว่าเมื่อเรามีเงินเหลือก็ควรจะนำกลับไปหยอดกระปุกออมสินนะ เราจะได้มีเงินเก็บเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ แก้วตาจึงพยักหน้าเข้าใจ ต้นกล้าและแก้วตา เดินต่อไปขึ้นรถพ่อที่มาจอดรออยู่ฝั่งตรงข้าม ทั้งสองเดินข้ามทางม้าลายเพื่อความปลอดภัย เมื่อทั้งสองเห็นคุณพ่อแล้ว จึงเดินตรงไปหาและสวัสดีขึ้นรถกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว แก้วตาได้ออกไปวิ่งเล่นข้างนอกบ้าน ขณะที่ต้นกล้านำเงินที่เหลือมาทำรายรับรายจ่ายและหยอดกระปุกออมสินเก็บไว้ใช้ในอนาคต จากนั้นต้นกล้าช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน และช่วยสอนการบ้านน้องแก้วตา เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ หลังจากทั้งสองทำการบ้านเสร็จแล้ว ก็พากันไปอาบน้ำและรับประทานอาหารเย็นพร้อมกัน และเมื่อก่อนเข้านอนนั้น ต้นกล้าจะกราบรูปในหลวงเสมอ พร้อมระลึกถึงคุณความดีที่พระองค์ท่านได้ทำไว้เพื่อปวงชนชาวไทย ต้นกล้าทำแบบนี้ประจำทุกๆวัน ยึดหลักธรรมคำสอนต่างๆ และนำมาสอนน้องต่อไป โดยสรุปแล้ว คุณธรรมค่านิยม สิบสอง ประการแบ่งได้ดังนี้ ประการที่หนึ่ง ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยที่อุดมสมบูรณ์และมั่นคง มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่อุทิศให้แก่ประชาชนอันเป็นที่รัก มีศาสนาพุทธซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจ และก็มีธงชาติที่ป่าวประกาศถึงสัญชาติของเรา เราจงภูมิใจ ประการที่สอง ความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม การที่เราเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราให้เข้ากับคนอื่นหรือเปลี่ยนทัศนคติไปทางที่ดีนั้น จะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เข้าใจสิ่งต่างๆในแต่ละมุมมอง ซึ่งจะทำให้ความขัดแย้งและปัญหาที่เกิดขึ้นยุติลง ประการที่สาม ความกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ เราควรตอบแทนบุญคุณของท่าน โดยประพฤติตัวให้ดี เช่น การเคารพนับถือ หรือการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่มีอยู่ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆ และไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่น ประการที่สี่ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยที่เราควรมีความพยายามมุ่งมั่นในการศึกษา ทั้งในและนอกโรงเรียน ประการที่ห้า รักษาวัฒนธรรม ประเพณีไทยอันงดงาม ประชาชนชาวไทยควรจะมีความภาคภูมิใจกับประเพณี ศิลปะอันงดงาม และวัฒนธรรมอันดั้งเดิมของชนชาวไทย ประการที่หก มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผยแพร่และแบ่งปัน ศีลธรรมก็เป็นข้อที่เราควรยึดถือไว้ในใจ เช่น ศีลห้า และการที่เราซื่อสัตย์ตลอดไม่ว่าจะทำอะไรจะทำให้เราเป็นคนดีในสังคมได้ ประการที่เจ็ด เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง การเป็นประชาธิปไตยนั้นเป็นระบบการบริหารอำนาจรัฐมาจากเสียงข้างมากของพลเมือง โดยเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งเราควรเคารพพ่อหลวงด้วยใจรัก ประการที่แปด มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักเคารพผู้ใหญ่ เราควรจะมีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ และสิ่งเหล่านี้จะเป็นต้นแบบให้อีกหลายๆคน เพื่อที่จะทำให้สังคมไทยนั้นเจริญขึ้น ประการที่เก้า มีสติ รู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สติเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักอยู่ตลอดเวลา รวมถึงการคิดทบทวนให้รอบคอบ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความสำเร็จของเรา ประการที่สิบ ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ เศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการที่เราต้องปรับเปลี่ยนตนเองให้เข้ากับคนอื่น และถ้าเราทำตามคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ชีวิตเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามี ประการที่สิบเอ็ด มีความเข้มแข็งทั้งร่างกาย จิตใจ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปตามหลักของศาสนา การที่มีจิตใจอันแน่วแน่จะไม่สั่นคลอนใดๆ ถ้ามีอุปสรรคหรือกิเลสผ่านเข้ามา ถ้าเราผ่านสิ่งนั้นมาบ่อยครั้งแล้ว จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เช่น ไม่เล่นการพนัน ไม่สูบบุหรี่ หรือดื่มสุรา เมื่อมีคนชักชวนเรา ประการที่สิบสอง นึกถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าประโยชน์ของตนเอง ในการดำเนินการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราควรคำนึงถึงข้อดี ข้อเสีย แต่ไม่ใช่คำนึงสำหรับตนเอง แต่ควรคำนึงถึงผู้อื่นด้วย อีกทั้งเราควรช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เช่น ไปสอนหนังสือที่บ้านเด็กกำพร้า หรือไปให้ความบันเทิงที่บ้านพักคนชรา เป็นต้น
ค่ะ กิจกรรมท้ายหน่วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆเรียนจบแล้ว ให้เด็กๆทำใบงานนะคะ วันละหนึ่งหน้าค่ะ แล้วก็ทำแบบฝึกวันละหนึ่งหน้าเช่นกันนะคะ สำหรับในหน่วยนี้ คุณครูก็จะเพิ่มกิจกรรมสร้างสรรค์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ โดยให้เด็กๆระบายสีจากดอกไม้หรือใบไม้ลงในภาพนะคะ เป็นภาพของธงชาติไทยค่ะ ธงชาติไทยมีทั้งหมดสามสี นะคะ สีแดงให้เด็กๆใช้ดอกชบาหรือดอกกุหลาบนะคะ สีน้ำเงินใช้ดอกอัญชันค่ะลูก แล้วก็เขียนตามรอยเส้นประให้สวยงามนะคะ อย่าลืมนำผลงานมาโชว์กันบ้างนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ